ก่อนเตะต้องคุยสายลุยต้องฟังทัศนะเน้นๆจากเฮียซ่งครับ ในค่ำคืนของวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายนครับช่วงเวลาประมาณ1ทุ่มครึ่งนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ คู่ระหว่างนิวคาสเซิล United ทีมระดับที่ 12 เจอกับอาร์เซนอลทีมระดับที่ 3 นะครับเกมนี้เตะกันที่เซนต์เจมส์พาร์คครับสนามเหย้าของทางนิวคาสเซิล United นะครับผลงานในเกมล่าสุดของทั้งคู่ในศึกคาราบาวครับด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับทางฝั่งของนิวคาสเซิล United เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะเชลซีได้ 2-0 ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลครับไปเอาชนะทางฝั่งของเปรสตันได้ 3-0 นะครับเรียกว่าผลงานใกล้เคียงกันเลย ในเกมนี้ครับทางฝั่งของนิวคาสเซิล United ครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็มีพอสมควรนะครับเอ็ดดี้ฮาวหนักใจนิดนึงแล้วครับทางฝั่งของส่วนบอตแมนก็ยังเจ็บอยู่แครนทริปเปียก็ยังเจ็บอยู่นะครับแนวรุกก็น่าจะส่งเป็นทางฝั่งของเลสเตอร์อีซักครับลงประจำการส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลครับมิเกลอาร์เตต้ากุนซือมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บกองหลังล้วนๆเลยนะครับทางฝั่งของคาลาฟิโอลี่กับเบียมากาเยสครับทาเครุโทมิยาสุเครนเทนี่รวมไปถึงมาติโอเดกาก็ยังเจ็บด้วยนะครับแนวรุกก็น่าจะส่งเป็นทางฝั่งของไคฮาแวร์ตซ์ครับยืนค้ำในแนวรุกเกมนี้สูสีแน่นอนนะครับทางฝั่งของนิวคาสเซิลอาจจะได้เปรียบนิดนึงตรงที่ได้ในบ้านของตัวเองแต่ว่าสกอร์น่าจะออกมาที่เสมอกันครับ2-2 และนี่เป็นทัศนะจากเฮียซ่งติดตามกันไว้ที่เซียนบอลคลับครับ